Pop Mart เซ็นทรัลลาดพร้าวมีอะไรบ้างตามมาเลยครับผมแล้วก็มาสะดวกมากครับ ลง BTS มานะฮะเข้าบริเวณหน้าห้างได้เลยนะครับ อยู่ชั้น 2 ครับ เห็นป้ายนี้เลี้ยวซ้ายเลยนะครับผมแล้วก็ตรงไปประมาณ 50 เมตรเจอแล้วครับ กับร้าน Pop Mart โอ้โห นี่ collab กับลูฟี่ด้วยนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายอนิเมะเลย ตัวนี้ก็น่าจัด Monster Baby หน้าน้องคือแบบน่ารักมากแล้วดูฟันดิ <laughs> so cute จริง ๆ เลยนะครับผมมาโซนต่อไปครับ โซน DC นะครับไม่ว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์โอ้โห หลากหลายเลย Aquaman ก็มีนะฮะหลากหลาย character ให้จุ่มนะครับผมนี่แล้วก็เทเลทับบี้บอกเลยว่า โอ้โห น่ารัก สดใสมากคือตาแบบนี้มุ้งมิ้งจริง ๆ นะครับ มีหลายสีให้สะสม Star Wars ก็มาเนี่ยโอ้ย Darth Vader I am Darth Vader <laughs> หรือจะเป็นนี่ครับโอ้ Powerpuff Girl น้ำตาก็มาโหยมาจุ่มกันได้เลยคือแบบว่าหลายซีรีส์มาก ๆ เลยนะครับผมเห็นไหมอื้อหือแล้วตัวนี้ล่ะวิน่ารักเหมือนกันนะมีขนปุกปุยนะครับ นี่โอ้ยตัวนี้ก็บอกเลยว่าวู้ยว้าวมากนี่ ดูอื้อหือหัวน้องคือแบบว่ามันสวยมากจริง ๆ นะครับหรือจะเป็นชินจังนะครับจังซูชินะครับผมนี่เห็นไหมมีหลากหลายเลยโอ้ย Snow White ก็มานะครับผมการ์ตูนวัยเด็กของใครหลายคนดิจิมอนก็มีเย้หรือจะเป็นบาร์บี้ <laughs> บาร์บี้คือแบบน่าคมมากดูดิวิน่าสะสมมากเลยนะครับผมหลากหลายชุดเลยหรือจะเป็นลาบูบูนะอ่ะใครอยากมานะครับผม Pop Mart ชั้น2นะครับอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ